Welcome everybody สู่เมืองโบราณสมุทรปราการนะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่แอนก็ขอเป็นแม่พุตานนะคะ ที่ไม่ใช่แม่พุทรานะคะหนึ่งวันนะคะเพื่อพาอเจ้านะคะทุกๆคนแต่งตัวชุดไทยสวยๆนะคะมาตามรอยละครพรหมลิขิตกันนะคะและที่นี่นะคะก็คือจุดแรกของเราพลับพลาทรงปืนฉากในละครก็คือพระที่นั่งท้ายสระนะคะพลับพลาหลังนี้นะคะสร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายละครพรหมลิขิตโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะต้องมานะคะชมความสวยงามของพระพาหลังนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือจุดที่สองของเรานะคะอยู่ใกล้ๆกับพระพาทรงปืนนะคะจะบอกว่านะคะตรงนี้นะคะก็คือเป็นท่าน้ำนะคะของขุนหลวงท้ายสระนะคะที่รับบทโดยคุณเกรทวรินทรนะคะที่อยู่ในฉากนะคะตกปลาพักผ่อนชิลๆนะคะแล้วก็คุณเกรทนะคะหล่อมากๆเท่มากๆเลยนะคะทุกๆคน ถ้ามาแล้วนะคะอเจ้าทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมนะคะใส่ชุดไทยสวยๆนะคะมายืนถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะลมเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน และที่นี่นะคะก็คือจุดที่สามของเรานะคะพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะในละครก็คือพระที่นั่งบรรยงรัตนาสนะคะจะบอกว่าสวยมากๆกอไก่ล้านตัวเลยนะคะทุกคนแล้วก็เหมาะกับการที่เรานะคะใส่ชุดไทยนะคะมายืนถ่ายรูปอยู่ด้านในนะคะทุกคนค่ะไปค่ะเราไปยืนถ่ายรูปสวยๆกันนะคะด้านในนะคะที่ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ แล้วเราก็เดินมาอีกนิดนึงนะคะเราก็จะเจอท้องพระโรงกรุงธนบุรีนะคะฉากในละครก็คือพระราชวังจันทร์เกษมนะคะหรือเรียกว่าวังหน้านะคะเป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าพรนะคะรับบทแสดงโดยคุณเด่นคุณนั่นเองนะคะหล่อมากไก่สองล้านตัวเลยค่ะ เราก็เตรียมตัวนะคะตามพี่แอนนะคะไปถ่ายรูปกันค่ะ หลังจากที่เรานะคะเที่ยวชมพระราชวังไปแล้วนะคะ เราก็มาเที่ยวชมในโซนของชาวบ้านกันบ้างนะคะ ก็คือตลาดน้ำของเมืองโบราณสมุทรปราการนะคะ ที่ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีความคลาสสิกสวยงามมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะไม่ได้มีร้านค้าขายนะคะ เพราะว่าตลาดน้ำปิดปรับปรุงชั่วคราวนะคะ แล้วนะคะก็ใส่ตัวสวยๆนี่ค่ะ เข้ามาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ ไปค่ะทุกคนไปถ่ายรูปสวยๆกับตลาดน้ำที่ไม่เหมือนใครแล้วก็คลาสสิกกันเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือวิหารสุโขทัย ในฉากละครก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ หรือเรียกว่าวัดใหญ่พิษณุโลกนั่นเองนะคะ จะบอกว่าหลายๆคนนะคะ จะเห็นฉากนี้ช่วงตอนกลางๆ หรือตอนปลายๆนะคะ ขอกระซิบบอกได้ไหมอะว่าฉากที่ถ่ายที่นี่นะคะ จะบอกว่าฟินมากๆเลยนะคะ ทุกคน เอาล่ะอเจ้าทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ พี่แอนก็พามาตามรอยละครเรื่องพรหมลิขิตแบบจุใจกันแล้วนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ ใครนะคะที่เป็นแฟนละครบุพเพสันนิวาสนะคะแล้วก็แต่งตัวชุดไทยสวยๆอย่างนี้นะคะ ตามรอยกันก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องมาตามรอยพรหมลิขิตนะคะแล้วก็แต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะ ถ่ายรูปกันที่เมืองโบราณสมุทรปราการ พี่แอนจะบอกว่าที่เรือนเมืองโบราณสมุทรปราการเนี่ยนะคะมีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะ ไม่ได้แค่ถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ที่เราตามรอยละครนะคะ แต่เราสามารถเที่ยวได้บนพื้นที่กว่า แปดร้อย ไร่เลยค่ะทุกคน แล้วทุกคนนะคะจะรู้สึกประทับใจมากๆเลย สุดท้ายนี้นะคะ พี่แอนขอให้ทุกคนนะคะ กดติดตามเมืองโบราณสมุทรปราการ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ วันนี้นะคะพี่แอนนะคะ ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ